เราจะมาดูความคืบหน้าของสัญญาที่ 4-3 กันนะครับ ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดเมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ความคืบหน้าก็ดำเนินการไปแล้วทั้งหมด 60% นะครับทุกท่าน ก็สัญญาที่ 4-3 ตอนนี้นะครับ งานเสาต่อหม้อใกล้จะเสร็จครบทั้งหมดแล้วนะครับทุกท่าน งานส่วนมากตอนนี้ก็จะเป็นงาน ยกคานทางวิ่งขึ้นประกอบนะครับ ก็มีหลาย launcher หลายจุดอยู่เหมือนกันนะครับทุกท่าน ซึ่งก็ตอนนี้นะครับสัญญาที่ 4-3 ก็ประสบปัญหาว่าบริเวณก่อสร้างเนี่ยมันมีน้ำท่วมขังนะครับ เลยทำให้การเคลื่อนย้าย segment นะครับขึ้นไปประกอบที่ตรงบริเวณหน้างานค่อนข้างทำได้ยากนะครับ เลยทำให้งานช่วงเดือนพฤศจิกายนก็มีการชะลอบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ผมคิดว่าภายในเดือนพฤศจิกายนประมาณปลายเดือนนะครับ น้ำก็คงจะลดลงแล้วก็จะดำเนินการต่อได้นะครับ เนี่ยครับทุกท่านช่วงก่อนถึงสถานีรถไฟบ้านโพนะครับ จะเห็นว่าน้ำท่วมขังบริเวณ เส้นทางก่อสร้างค่อนข้างเยอะเลยนะครับทุกท่านก็ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ การดำเนินการก็ค่อนข้างทำได้ลำบากนะครับ แต่ยังดีที่ตรงบริเวณจุดนี้ดำเนินการยกคานทางวิ่งขึ้นประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ เลยดีหน่อยนะครับ เลยทำให้ตอนนี้เหลือแค่ตรงบริเวณ ใกล้ๆสถานีรถไฟบ้านโพแล้วก็จุดที่จะข้ามฝั่งไปทางคลองโพนะครับ จุดนั้น ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการหล่อเสาเพิ่มหนักความสูงอยู่ครับ นี้นะครับสถานีบ้านโพเดิมก็ดำเนินการรื้อถอนออกแล้วนะครับ ทุกท่านก็กำลังดำเนินการทำเสาตอหม้อใกล้เสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่ตรงบริเวณจุดข้ามฝั่งเท่านั้นนะครับ ที่ยังดำเนินการไม่เสร็จนะครับทุกท่าน ก็กำลังอยู่ในขั้นตอนของการหล่อเสาเพิ่มหนาความสูงอยู่นะครับ แต่คาดการณ์ว่ากว่าจะดำเนินการ หล่อเสาแบบคานเสาคู่เสร็จนะครับ งานต่อคานทางวิ่งก็น่าจะมาถึงตรงบริเวณคานเสาคู่พอดีนะครับ ช่วงคลองโพนะครับยังเหลืออีกหนึ่งเสานะครับที่จะต้องดำเนินการนะครับทุกท่านที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับ ก็น่าจะต้องรอน้ำลดนะครับ ถึงจะทำการ ดำเนินการเสาตอหม้อขึ้นมาได้นะครับ จะเห็นว่าบริเวณพื้นที่ก่อสร้าง ช่วงคลองโพไปจนถึงบางปะอินนะครับ น้ำท่วมขังบริเวณแนวเส้นทางบริการที่จะใช้ดำเนินการขน segment เข้ามาเลยนะครับทุกท่าน ก็น่าจะรอให้น้ำลดก่อนนะครับ ถึงจะดำเนินการต่อไปได้นะครับ เพราะว่าน้ำก็จะท่วมขังอย่างนี้ไปจนถึงสถานีรถไฟบางปะอินเลยนะครับ หรือไม่ก็ผู้รับเหมาอาจจะแก้ปัญหาอื่นโดยการขุดดินนะครับ เป็นทำรถกั้นน้ำนะครับ แล้วก็ทำการสูบน้ำออกนะครับ รอให้พื้นแห้งแล้วก็ค่อยๆดำเนินการติดตั้ง segment ประกอบเป็นคานทางวิ่งมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับท่วมขังอยู่ในระยะที่แบบดำเนินการยากเลยอยู่นะครับทุกท่าน ก็กว่าจะมาถึงจุดนี้น้ำก็ลดพอดีนะครับทุกท่าน เพราะว่าหลังจากนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่หน้าแล้งแล้วครับ อย่างว่านะครับสัญญานี้เป็นพื้นที่ราบลุ่มก็จริงอยู่นะครับ แต่ปัญหาของพื้นที่ราบลุ่มก็คือ น้ำท่วมขังนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นนะครับช่วงที่น้ำยังไม่ท่วม ก็จะต้องเร่งดำเนินการให้อย่างไวเลยนะครับทุกท่านไม่งั้นก็จะประสบปัญหานะครับ เนี่ยครับทุกท่านนะครับยังเหลือพื้นที่น้ำแห้งนะครับตรงบริเวณข้างๆตัวสถานีบางปะอินอยู่เล็กน้อยนะครับก็พอให้ดำเนินการยกประกอบคานทางวิ่งได้ประมาณสัก2สัปดาห์นะครับก็ คาดการณ์ว่าไม่น่าจะเกินเดือนหนึ่งนะครับน้ำก็น่าจะลดนะครับผมว่านะครับ ก็ต้องมารอดูอีกทีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดน้ำไม่ลดผมคิดว่าผู้รับเหมาก็คงจะเตรียมแผนรับไว้แล้วนะครับ ตรงบริเวณก่อนถึงสะพานถนนหมายเลข308นะครับตรงนี้ก็ยังแห้งอยู่นะครับแต่ว่าตรงบริเวณจุดนี้ก็ต้องรอ launcher ที่ต่อมาจากฝั่งคลองพุทรานะครับทุกท่านก็อีกไกลอยู่นะครับกว่าจะถึงจุดนี้ก็น่าจะเกือบเป็นปีนะครับ ตอนนี้นะครับงานเสาตอม่อหลังนิคมอุตสาหกรรมไฮเทคอยุธยานะครับก็ใกล้จะเสร็จ สมบูรณ์ครบ 100% แล้วนะครับเสาตอม่อทยอยขึ้นมาเยอะแล้วนะครับทุกท่านเหลือแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับที่ยังดำเนินการไม่เสร็จนะครับ เสาตอม่อแบบคานเสาคู่ก็เริ่มมีขนาดสูงขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับจะเห็นว่ามีเสาค่อนข้างเยอะเลยนะครับทุกท่านหลังจากนี้แนวเส้นทางก็จะ ทำการเปลี่ยนฝั่งแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับช่วงข้ามฝั่งมาก่อนถึงสถานีคลองพุทราก็กำลังเร่งหล่อเสา เพิ่มขนาดความสูงอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้งานยกคานทางวิ่งก็เข้ามาจ่อประชิดแล้วนะครับทุกท่าน ช่วงก่อนถึงสถานีคลองพุทรานะครับตอนนี้ก็เร่งทำการติดตั้งรั้วสีขาวแล้วนะครับหลังจากที่ทำการยกคานทางวิ่งประกอบเสร็จแล้วก็ทำการติดตั้ง barrier นะครับงานรั้วสีขาวก็มาแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้นะครับตัว launcher ที่จะทำการยกคันทางวิ่งขึ้น ข้ามตัวถนนมอเตอร์เวย์หมายเลข9นะครับก็ยังหยุดอยู่ตำแหน่งเดิมอยู่นะครับคาดการณ์ว่าก็น่าจะมีปัญหาเรื่องการ ขน segment มาตรงตำแหน่งจุดนี้นะครับทุกท่านเนื่องจาก มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมขังบริเวณพื้นที่ก่อสร้างนะครับก็ คาดการณ์ว่าน่าจะใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะครับถึงจะทำการยกคันทางวิ่งไปต่อได้นะครับก็เหลือแค่นี้เองนะครับทุกท่านถ้าทำการยกคันทางวิ่งมาบรรจบกันตรงนี้เสร็จแล้วหลังจากนี้ก็ ยาวไปจนถึงสถานีรถไฟเชียงรากน้อยนะครับก็จะเป็นงานในขั้นตอนต่อไปนะครับทุกท่าน ก็ตอนนี้ก็เหลือแค่ช่วงเสาต่อหม้อที่จะเข้าศูนย์ซ่อมบำรุงนะครับซึ่งตรงบริเวณใกล้ๆสถานีรถไฟเชียงรากน้อยตอนนี้ก็เร่งทยอยหล่อเสาเพิ่มขนาดความสูงอยู่นะครับ ตรงจุดนั้นก็จะมีหลายเสาอยู่พอสมควรนะครับทุกท่าน อันนี้นะครับผู้รับเหมาก็กำลังเคลื่อนย้าย launcher ออกนะครับทุกท่านเพื่อที่จะทำการ ไปยกคันทางวิ่งตรงบริเวณที่เลยสถานีรถไฟเชียงรากน้อยไปสัก เล็กน้อยนะครับตรงบริเวณแถวนั้นก็มีบางส่วนที่ทำการหล่อเสาตอหม้อไว้เสร็จแล้วนะครับทุกท่าน เนี่ยครับจะเห็นว่าบริเวณที่เลยสถานีรถไฟเชียงรากน้อยไปก็ ตอนนี้มีเสาตอหม้อหลายเสานะครับช่วงบริเวณจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ เลี้ยวเข้าศูนย์ซ่อมบำรุงเชียงรากน้อยด้วยนะครับทุกท่านแล้วก็จะเป็น แนวเส้นทางหลัก ที่จะตรงไปที่อยุธยาด้วยนะครับ ก็เลยมีหลายเสาตอหม้อนะครับตอนนี้ก็เร่งทยอย หล่อเสาเพิ่มหนาความสูงให้เสร็จอยู่นะครับทุกท่าน ก็ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับสัญญาที่ 4-3 นะครับตอนนี้ก็ทยอยเร่งดำเนินการมาเรื่อยๆอยู่นะครับทุกท่าน ผมคาดการณ์ว่าน่าจะใช้เวลาประมาณปีกว่าๆนะครับกว่าจะดำเนินการประกอบคานทางวิ่งเสร็จทั้งหมดนะครับทุกท่าน แล้วก็รวมเสาตอหม้อที่เหลืออยู่นะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ทางแอดมินก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ